วันนี้ถ้าจะคุยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับโลหิตจางเนี่ยเพื่อนๆจะจะเข้าใจไหมเนี่ย เพราะว่าการที่เป็นโลหิตจางเนี่ยมันก็ดูค่าฮีโมโกลบินในเลือดนะเนาะเวลาเราตรวจผลเลือดมาเนี่ย ทีนี้ถ้าไม่มีผลเลือดอยู่ในมือ อธิบายไปจะเข้าใจไหมเนี่ย อ่ะพร้อมแล้วเนาะ วันนี้หมอสองจะมาคุยเรื่องการประเมินว่าเราเนี่ยเป็นภาวะโลหิตจางไหมนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าเรื่องโลหิตจางเนี่ย คือเป็นภาวะของคนที่ขาด ขาดธาตุเหล็ก นะคะ คือดูเหมือนไม่มีอาการใดๆนะการขาดธาตุเหล็กเนี่ย เพราะเรามีธาตุเหล็กเนี่ย สะสมอยู่ใน เก็บสำรองไว้อยู่แล้วอยู่ในเลือดนะคะ พร้อมนะคะ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเราจะสังเกตตัวเองยังไงนะคะว่ามีภาวะของ โลหิตจาง ซึ่งโลหิตจางเนี่ย มีหลายสาเหตุนะคะ คือคนคือคนที่โลหิตจางเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวนะคะเพราะอาการเนี่ยไม่เยอะแต่คนที่ออกอาการเยอะแล้วเนี่ยคือคนที่ อ่อนเพลียนะคะอ่อนเพลีย ไม่ไม่กระฉับกระเฉงนะคะบางคนเนี่ย อ่อนเพลียถึงขนาดว่ารู้สึกว่า ร่างกายเนี่ยเหมือนขาดพลังชีวิตนี่เลือดจางเนี่ยนะ พาให้ไปถึงโรคคนที่เป็นเลือดจางเนี่ยจะมีภาวะความดันต่ำคนที่มีภาวะเรื่องโลหิตจางเนี่ย ก็คือคนที่ขาดธาตุเหล็กเพราะธาตุเหล็กเนี่ยอยู่ในเม็ดเลือดแดง ถ้าเม็ดเลือดแดงน้อย ธาตุเหล็กก็น้อยนะคะ แต่ที่สำคัญคืออาการมันไม่ออกถ้าอาการออกแล้วเนี่ยแสดงว่าเป็นเยอะแล้วนะคะเป็นเยอะแล้วคืออาจจะมีรู้สึกหงุดหงิด ไม่แจ่มใสนะคะนอนไม่หลับ จะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ เหนื่อยง่ายเหนื่อยง่ายขึ้นเวลาออกแรง หมายถึงเคยทำงานเท่านี้ ทำเท่าเดิม ทำเท่าเดิมนิดนึงแต่กลับกลายเป็น เหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะนี่คือ หรือว่าอาจจะพบว่า เล็บงอ เล็บงอหมายถึงเล็บโค้งเล็บอะธรรมดามันต้องตรงตรงเนาะเล็บงอนะคะ ถ้าอธิบายกันง่ายๆนะคือว่าการที่เราเลือดจางมากๆเนี่ย มันเหมือนร่างกายมันขาดพลังชีวิตไม่สดชื่นนะคะเพราะว่าเราขาดธาตุเหล็กเป็นเวลานาน ถ้าอาการมากๆคือธาตุเหล็กเนี่ยมันไม่เพียงพอนะคะจริงๆร่างกายเราก็ต้องมีธาตุเหล็กฟอสฟอรัสแคลเซียมโพแทสเซียมพวกเนี้ย เป็นส่วนสำคัญในการ ดูแลร่างกายและอยู่ในเม็ดเลือด เม็ดเลือดนี่สำคัญนะคะ ทีนี้เราจะมาตรวจยังไงว่าประเมินว่าการขาดธาตุเหล็กดูจากอะไรดูจากค่าเลือดที่เวลาเราไปไปเจาะเลือดตามแลบตามโรงพยาบาลนะคะก็จะมีค่า วัดของฮีโมโกลบินนะ ด้วย ด้วยการนับ นะคะการตรวจแลบเนี่ยเขาจะมีการนับเม็ดเลือดโดยอัตโนมัตินะคะเป็นการประเมินเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอายุเท่าไหร่ควรจะค่าฮีโมโกลบินเท่าไหร่มาดูเกณฑ์นะตอนนี้ขออนุญาตดูตารางนะเพราะว่ามันมันรายละเอียดมันเยอะ สำหรับเด็กอายุหกเดือนถึงห้าปีใครจะเลคเชอร์จดเลยนะคะ เด็ก นะคะหกเดือนถึงห้าปี นะคะค่าฮีโมต้องอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์นะน้อยกว่าสิบเอ็ด ฮีมา น้อยกว่าสามสิบสาม นะคะใครไม่ฟังตอนแรกอาจจะงงเนาะฮีโมฮีมาคืออะไรฮีโมโกลบินนะคะจำนวนเม็ดเลือดแดงเนาะกับ ฮีมาโตคริตนะคะก็คือค่าของความ แปรผลว่าเป็นภาวะโลหิตจางไหมนะคะ เด็กต่อไปนะคะเด็กอายุห้าถึงสิบเอ็ดปี ฮีโมต้องน้อยกว่า สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ฮีมาต้องสามสิบสี่ กระเถิบขึ้นมาแล้วนะคะอายุยิ่งมากตัวเลขกระเถิบขึ้นนะ แล้วก็อายุสิบสองถึงสิบสี่ปี ฮีโมโกลบินสิบสองฮีมาโตคริตสามสิบหก นะคะ หญิงวัยเจริญพันธุ์นะคะมากอายุมากกว่าสิบห้าปี อยู่ที่สิบสองนะคะฮีโมโกลบินสิบสองฮีมาโตคริตสามสิบหก ต่อไปหญิงตั้งครรภ์นะคะ ฮีโมโกลบินสิบเอ็ดฮีมาโตคริตสามสิบสามนะคะเพราะการตั้งครรภ์เนี่ยแน่นอนอ่ะตัวฮีมาโตคริตทำไมลดลง จากหญิงวัยเจริญพันธุ์เพราะว่าการตั้งครรภ์เนี่ยลูกในท้องก็ดึงดึงเม็ดเลือดตรงนี้ไปด้วยนะคะ ส่วนผู้ชายนะคะมีเกณฑ์เดียวเลยคือมากกว่าอายุสิบห้าปีขึ้นไปเนี่ย ฮีโมโกลบินต้องสิบสามนะคะเปอร์เซ็นต์นะเป็นหน่วยเป็นกรัมนะคะ ส่วนฮีมาโตคริตต้อง สามสิบเก้า ทีนี้เกณฑ์เกณฑ์ความ จะมาดูแลตัวเองยังไงเราก็ต้องไปหาแหล่งอาหารที่มีธาตุเหล็ก เพราะธาตุเหล็กจะไม่ทำให้เลือดจาง อ่ะมามาดูแหล่งอาหารกันเลยดีกว่า แหล่งอาหารนะคะที่จะ เสริมธาตุเหล็กและช่วยการดูดซึมนะคะการที่ธาตุเหล็กจะดูดซึมได้ดีในเม็ดเลือดเนี่ยมันก็ต้องมีอาหารที่ เข้าไป ช่วยในการย่อยแล้วแปลแปลจากโปรตีนเป็นสารอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง นะคะอย่างเช่นเลือด อย่ากินเลือดพวกเดียวกันนะกินเลือดเลือดหมูเลือดไก่อะไรนู่นเนาะ เลือดส่วนมากที่เราจะกิน กันตามชีวิตประจำวันก็จะเป็นเลือดหมูเลือดไก่เลือดเป็ดที่ทำพะโล้เนาะ นะคะเนื้อสัตว์นะคะเนื้อสัตว์เครื่องในสัตว์ นะคะแล้วก็ปลา อาหารทะเลเช่นกุ้งปลาหมึกหอยซึ่งกลุ่มเนี้ยเขามีธาตุเหล็กสูงนะคะแต่ต้องดูด้วยนะว่าตัวเรามีภาวะป่วยเรื่องอะไรถ้าคุณมีภาวะ ป่วยเรื่องไขมันคอเลสเตอรอลสูงอาหารทะเลเหล่านี้ถามว่าได้ไหมได้แต่คุณต้องเลือกก็คือเป็นปลาซะดีกว่านะคะปลาอ่าโปรตีนสูงไขมันต่ำนะคะแต่ไอ้พวกหลายขาคือกุ้งปลาหมึกเนี่ยหอยเนี่ยพวกนี้คือ ไขมันค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นจะไปทำให้อ่าคอเลสเตอรอลสูงไปด้วยต้องต้องเลือกนะคะเหล็กจากอาหารทะเลลุยเลยลุยลุยได้ธาตุเหล็กค่ะแต่ได้คอเลสเตอรอลได้ แอล ดี แอล ไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยู่ในกลุ่มที่ เกิดคนกินมังอ่ะไม่กินเนื้อสัตว์แต่จะได้ธาตุเหล็กไม่ได้ค่ะได้ในกลุ่มที่เป็นพืชผักก็ได้นะคะในข้าวเนี่ยในพวกถั่วเมล็ดแห้งนะคะถั่วเมล็ดแห้งหรือคนทานมังกินทานไข่ได้เนาะก็ไข่แดงก็คือทานไข่คุณก็จะได้ธาตุเหล็กนะคะจากไข่แดงแล้วก็นมนะนมในที่นี้ก็ คนมังสวิรัติก็ต้องนมถั่วเหลืองเพราะถั่วเหลืองก็อยู่ในถั่วเมล็ดแห้งแต่ทีนี้ถ้าได้ทานถั่วเมล็ดแห้งแบบเคี้ยวๆเลยเนี่ยจะได้ ธาตุเหล็กที่มากกว่าในนมถั่วเหลืองนะ แต่มันเป็นทางเลือกนะคะ ต่อไปนะคะว่าแล้วการที่จะพอเรามีได้รับอาหารที่มีธาตุเหล็กแล้วเนี่ยแต่เราจะทำยังไงให้ธาตุเหล็กอ่ะดูดซึมได้ดีมันต้องมีวิตามินซีช่วยนะคะ มีวิตามินซีช่วยเพื่อเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะ ให้เข้าไปสู่ร่างกายโดยที่ไม่สูญเสีย เพราะอุตส่าห์บางคนอุตส่าห์ไปไปทานปลาแซลมอนนะแพงๆเนาะ แต่ร่างกายมันไม่ดูดซึมเข้าไปนะคะ เราก็ต้องหาวิตามินซีมาช่วยนะ ซึ่งเป็นผลไม้รสเปรี้ยว นะคะ จะช่วยในการดูดซึม ไม่ว่าจะดูดซึมดูดซึมทั้ง ตัวธาตุเหล็กนะ แล้วเขายังดูดซึมคอลลาเจนได้ดีด้วย <laughs> มาอีกแล้ว วิตามินซี วิตามินซีนี่เนาะ ใช่ไหม ไม่ใช่ ใช่ อันนี้มันวิตามินซีสังเคราะห์ เราต้องใช้วิตามินซีจาก ผลไม้สีส้ม สีแดงนะคะ ซึ่งมีวิตามินซีสูง เช่น ส้ม สตรอเบอรี่ อ่า กีวีก็ได้นะคะ จริงๆผลไม้รสเปรี้ยวนี่ดีหลายอย่างนะ เหมาะกับคนที่เกิดธาตุน้ำนะหนึ่งนะ
แก้ง่วงแก้เครียด
สองลดความเครียด สามแก้ง่วง หามาให้ตัวสองกินหน่อยสิ สามคืออ่า เป็นตัวที่ช่วยในการดูดซึมนะคะ ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนด้วยนะ ไม่ใช่ช่วยในการดูดซึมตัวธาตุเหล็กได้อย่างเดียว เพราะคอลลาเจนน่ะเราทานเข้าไป เยอะๆ หมายถึงคอลลาเจนคือเป็นโปรตีนที่ร่างกายเราต้องสร้าง แต่ถ้าเราขาดความเปรี้ยว ถ้าชีวิตความขาดความเปรี้ยวก็จะไม่สามารถดึงดูดหรือ อ่าเหนี่ยวนำพวกธาตุต่างๆเนี่ยให้อยู่กับร่างกายเราได้ อาจจะเขาเรียกว่า ทานมาถ่ายทิ้ง ทานมาถ่ายทิ้ง ร่างกายไม่ดูดซึมนะคะเดี๋ยวหลายคนก็อาจจะเอ๊ะฉันก็ทานของดีๆทำไม อ่าร่างกายเราขาดธาตุเหล็กได้ยังไงนะคะ ก็แสดงว่าเกิดภาวะเลือดจางได้ด้วยนะคะ ทีนี้ อ่ะมาดูวิตามินซีช่วยแล้วนะ อะไรช่วยอีกโปรตีนจากเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยก็เป็นแหล่งที่มีธาตุเหล็กสูง นะคะ เนื้อสัตว์นะ ไม่ได้เมื่อเมื่อสักครู่หมอสองบอกเป็นพวกเลือดกับเครื่องในใช่ไหม แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยโปรตีนจากเนื้อสัตว์ก็มีธาตุเหล็ก เยอะด้วยนะคะ แล้วเขาก็ จะยังมีผลทำให้การดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารอื่นดีขึ้นด้วยนะคะ เพราะนั้นโปรตีนจากเนื้อสัตว์จำเป็นนะคะ เนี่ยหมอสองก็เลยต้องกลับมากินเนื้อสัตว์ค่ะ หลังจากที่ทานอ่ามังสวิรัติมาแปดปีเนาะ ถามว่าดีไหมก็เบาเนื้อเบาตัวดีนะคะ แต่พออายุเรามากขึ้นน่ะ ร่างกายเราขาด ธาตุเหล็ก พออันนี้อันนี้อ่าเป็นนัยยะเลยนะ เพราะตอนนั้นน่ะหมอสองทานมังสวิรัติ แต่ถ้าช่วงไหนทานไข่ไม่พอ หมอสองก็ขาดโปรตีน ใช่ไหมคะ เพราะขาดโปรตีนเราจะไปให้เลือดบริจาคเลือด ผู้หญิงเราถ้าความเข้มข้นต่ำกว่า สิบสองจุดห้า เนี่ยเราให้ไม่ได้ ถูกไหมคะ วันนั้นไปได้ สิบสองจุดสาม ขาดแค่ ศูนย์จุดสอง เขาก็ไม่รับแหละ กาชาดก็ไม่รับ ปรากฏว่าหมอสองก็จัดเลยครับ รู้ไหม ถ้าอยากให้ธาตุเหล็กขึ้นแบบ ปัจจุบันทันด่วน แล้วก็สามารถจะไปให้เลือดในวันรุ่งขึ้นได้พอดีมีญาติน่ะเขาต้องการเลือด แล้วเลือดหมอสองเนี่ยคือกรุ๊ปโอคือสามารถช่วยได้ทุกกรุ๊ป นะคะ ก็เลยทำให้ เลือดเราอ่ะ มีความต้องการสำหรับผู้ป่วย เราจะบริจาคดันได้สิบ สิบสองจุดห้าตอนนั้นยังทานมังสวิรัติอยู่นะคะ เอ้ยได้ สิบสองจุดสาม ขาดไป ศูนย์จุดสอง อ่ะเขาไม่รับ คืนนั้นกลับมาที่พัก ก่อนกลับเข้าร้านสะดวกซื้อ ลุยเลยครับเม็ดอัลมอนด์ ไข่ไข่ต้ม เอาไปกลางคืนสองฟองเช้าสองฟองแล้วก็อ่านม นมนมถั่วเหลืองที่มีงาดำสองเท่า ตอนกลางคืนหนึ่งกล่องตอนตอนกลางคืนที่ที่จะทานที่จะก่อนนอนนะ อ่านมรู้สึกจะสองกล่อง ไข่สองลูกแล้วแปรงฟันอาบน้ำนอนเช้าขึ้นมาเอาอีก นมสองกล่องไข่สองลูกเม็ดอัลมอนด์หนึ่งถุง แล้วก็เดินไปโรงพยาบาลเลย พอเข้าที่พักหลังโรงพยาบาลเดินไปโรงพยาบาลได้เลย
อ๋อ
ได้ขึ้นไปสิบห้าอันนี้ปัจจุบันทันด่วนเลยนะแนะนำเพื่อนๆนะถ้าถ้า ไม่ใช่ว่าจะต้องไปบริจาคเลือดก็ได้แต่รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียดื่มอย่างนี้ทานอย่างนี้หาอะไรไม่ได้ไข่ต้มก่อนเลยค่ะ นะคะ อ่ะต่อไป อีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่ช่วยให้ธาตุเหล็กมากขึ้นก็คือ คาร์โบไฮเดรตนะคะคือมันจะมีน้ำนมน้ำตาลที่อยู่ในนมนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ย เช่นน้ำตาลแลคโตสจะช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็ก ดีกว่าคาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นๆนะคะโดยเฉพาะนมแม่นะคะจะมีธาตุเหล็กสูงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดอันนี้กำลังคุยเรื่องเลือดจางนะเพราะตอนนี้ ทำไมหมอสองถึงยกหัวข้อนี้มาคุยเพราะว่า เราอะโดนพิษของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็คือวัคซีนโควิดเนาะ นะคะเข้าไปจนทำให้
ตุย
เกล็ดเลือดต่ำนะ บางส่วนต่ำบางส่วนเกาะกันเป็นลิ่มเลือดเข้าไปอุดตัน อ่าเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะกลุ่มไขมัน กลุ่มไขมันที่ช่วยดูดซึมนะคะใน ในการดูดซึมธาตุเหล็กได้ดีนะคะ ในรูปของเฟอรัสซัลเฟตได้ดีเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มที่ ไขมันดี ที่อยู่ในปลาอย่างเช่นปลาแซลมอนเนาะไขมันดีที่อยู่ในเมล็ดถั่วต่างๆแล้วทีนี้รับประทานยังไง รับประทานยังไงนะคะ คำแนะนำนะคะสำหรับการรับประทาน อาหารที่ อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะธาตุเหล็ก จะทำให้เราไม่เป็นโลหิตจางเพราะฉะนั้นเราต้องทานอะไรกันมั่งอ่ะข้อหนึ่งนะ
รถยนต์
เราก็มาทานกลุ่มเนื้อสัตว์ เลือด
เหล็กล้วน
ตับ นะจดทันไหมเนื้อสัตว์เลือดไม่ไม่ใช่เลือดแถวนี้นะ เลือดไก่เลือดเป็ดเลือดหมู เลือดที่ส่วนมากที่บางคนทานเลือดจระเข้ได้นะได้ถ้าหาได้ ดีมากเลยเป็นยาโดปค่ะ
เกลียดเลือดจระเข้อะดีกว่าเกลียดเลือด
แล้วอะไรอีกเครื่องใน
ๆมันหากินยากเลย
นะคะไก่ปลากุ้งและหอยก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องในนะคะสำหรับผู้ที่เป็นโรคเกาต์รูมาตอยด์หรือพวกไก่เงี้ย ก็ต้อง เอาเอาแต่พอ พอแล้วก็เรียกพอดีเนาะอย่ามากเกินไปสำหรับอาหารทะเลที่มีคอเลสเตอรอล คอเลสเตอรอลสูงโดนแย่ง สำหรับอาหารทะเลที่มีคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยพวกกุ้งหอย อ่า อะไรนะปูปลาหมึกอะไรพวกเนี้ยนะ ผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูงก็ต้อง เพลาๆหน่อยนะคะไม่ใช่บอสองบอกว่าเดี๋ยวขาดธาตุเหล็กอันนั้นมันเกินไปค่ะเดี๋ยว คอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล มันอันต่อไปนะคะ ทานอะไรอีก เอ่อก็อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เนาะเอาสรุปรวบๆเลยเนื้อสัตว์ก็ต้องทานนะคะเพราะว่ามันมีอ่าธาตุเหล็กที่ช่วยในการดูดซึมได้ดีนะคะอ่าแล้วก็สำหรับคนที่ชอบรับประทานไข่นะคะโดยเฉพาะไข่แดงนะไข่แดงจำเป็นต้องทานนะไม่ใช่ว่าไปฟังข้อมูลจากไหนมาไข่แดงเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่จะต้องไปคู่กับไข่ขาวต่อไปนะคะ ผลไม้ก็ทานวิตามินซีนะคะร่วมด้วยนะคะไข่แดงจำเป็นนะคะ แล้วก็ ผักผลไม้สด ผักผลไม้สดนะคะ ผักใบเขียวจริงๆแล้วถ้าได้ต้องการวิตามินซีสูงๆเนี่ยเราแต่ละมื้อเราควรจะเขาเรียก หลากสีอะ อย่างวันนี้เช้ามันเน้นเขียวอะกลางวันเน้นแดงอะเย็นเน้นส้มอะไรเงี้ยสีสีของผักนะสีของผักก็ เดี๋ยวไว้คุยพรุ่งนี้เนาะว่าสีอะไร
ช่วยเรื่องอะไร
ช่วยเรื่องอะไรอวัยวะไหนชอบสีอะไรดีไหมคะอันนี้คือสิ่งที่ควรจะทานนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มที่มีวิตามิน เอ สูงวิตามิน เอ สูงเนี่ยจะไปบำรุงสายตานะคะ ก็กลุ่มไหนฟักทอง ผักบุ้งก็ดีนะฟักทองแครอทนะคะมะละกอสุกคือกลุ่ม ผลไม้ที่มีสีส้มสีแดงสีเหลืองเนี่ยกลุ่มพวกนี้ค่ะ มีอะไรมั่งไอ้พวกแดงๆเนี่ยตับเอ่ยไข่แดงเอ่ยฟักทองแครอทมะละกอสุกมะม่วงสุกพวกเหลืองๆแดงๆบีทรูทออกม่วงได้อยู่ค่ะวิตามิน
บีทรูท
เอ สูงเนี่ยเขาก็จะ มีธาตุเหล็กสูงไปด้วย โอเคไหมคะงั้นบอกผู้ที่ติดตามใหม่หน่อยนะว่าถ้าอยากจะคุยกับหมอสองนะคะ แล้วอยากให้หมอสองตรวจโรคถ้าอยากให้ตรวจสุขภาพก็ ไม่ใส่แว่นไม่ใส่หมวกนะคะ หน้าตรงชูนิ้วไว้ด้านขวาเพื่อให้หมอสองรู้ว่าด้านนี้คือหน้าขวานะคะ แล้วก็หน้าตรง ตัวไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ เอาแต่เอาแต่ช่วงหน้านะคะ ช่วงคอ เสร็จหนึ่งรูป แลบลิ้นยาวๆอ้าปากหนึ่งรูปถ่ายให้เห็นลิ้นไก่ข้างในเลยยิ่งยิ่งดีนะคะ เพราะจะดูตับกับกระเพาะปัสสาวะอยู่ในสุดนะ เสร็จปุ๊บถ้ามีผลเลือดส่งมา ถ้ามีสิ่งผิดปกติตรงไหนส่งมานะคะ ก็จะช่วยวิเคราะห์ได้เร็วและลึกเข้าไปอีกนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ก็ฝากไว้นะคะว่า ทั้งหมดทั้งมวลยาหมอสองไม่ใช่ยานางฟ้าค่ะนะคะ แต่เป็น ยาที่ เราต้องใช้ใจร่วมกัน คือระหว่าง เอฟ ซี คนไข้กับหมอสองเนาะ คือยาดี พฤติกรรมคุณก็ต้องดีด้วย คือมีวินัยในการทานยา เปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆที่เคยทำให้ป่วย เรารู้อยู่แล้วเราทำอะไรเราเราทำใช้ชีวิตยังไงเราถึงป่วยมาถึงได้ตอนนี้ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมอย่างนั้นเราต้องเลิก ยังเลิกได้ไม่ขาดต้องลดลดลดจนเลิกได้ ตั้งจิต ตั้งใจว่าวันนี้ถ้าเราไม่รักตัวเองเราก็ไม่สามารถไปรักคนอื่น โดยเฉพาะถ้าเราเป็นอ่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเราต้องดูแลตัวเองให้แข็งแรงเพื่อจะไปดูแลครอบครัวได้นะคะ ก็ฝากไว้นะคะ ว่าสุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอง ต้องดูแลตัวเองนะคะ ไม่ได้แค่เป็นห่วงแต่เป็นหมอหมอสองค่ะ